และในคลิปวิดีโอนี้นะคะซีจะพาเข้าสู่การเชื่อมต่อภายในของระบบนิเวศ Apple Home ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะไปไล่ดูอุปกรณ์ทีละตัวว่าเขาเชื่อมต่อกันได้ดีขนาดไหนดูทุกอย่างเกี่ยวกับการใช้ในบ้าน เรื่องของเสียงอย่าง AirPods HomePod Apple ที วี และอื่นๆอีกมากมายที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการอัปเดตในเรื่องของระบบปฏิบัติการรอบนี้นะคะ และซีขอมาเริ่มอัปเดตที่อุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ นั่นก็คือหูฟัง AirPods นะคะ เรากำลังมองหาวิธีใหม่ๆ ให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะ และตอนนี้อย่างที่บอกว่าเป็น top form ของ Siri จริงๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะ Siri ทะลุเข้าสู่หูฟัง ปรับปรุงการใช้งาน AirPods ต่างๆนะคะ Siri เนี่ยจริงๆ เป็นวิธีที่ดีที่ขณะที่เราเดินทางและอุดหูอยู่ทำให้การโต้ตอบในการพูดคุยกับ Siri เนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เขามีฟีเจอร์ใหม่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Siri Interaction อ่าตอนนี้เราสามารถใส่หูฟังเข้าไปนะ แล้วเวลาคนโทรเข้ามาระหว่างที่เราฟังเพลงอยู่ เราสามารถพยักหน้าเพื่อบอกว่าใช่ ส่ายหน้าเพื่อบอกว่าไม่ในการปฏิเสธการรับสายได้ ซึ่ง Siri จะมีแจ้งเตือนหลายวิธีถูกไหมคะ เราเริ่มต้นที่ทดลองใช้งานนะ คือเอาหูฟังนะคะที่เป็นชิป เอช ทู ขึ้นไปนะ ใส่เข้าไปในหูนะคะ แล้วให้คนโทรเข้ามานะคะ เวลาที่ซีพยักหน้า อืมแบบนี้มันจะทำการกด yes นะคะในการรับสายโดยอัตโนมัติเลยทีเดียวนะ แบบวิถีคนเนิร์ดมาก <laughs> ฟีเจอร์นี้คือพยักหน้ารับสาย แล้วไม่ใช่แค่รับสายมีเรื่อง message หรือการรับข้อความเข้าด้วยเวลามันมีข้อความขาเข้าเด้งตึ้งขึ้นมาในโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราเรียบร้อย เราจะสามารถรับรู้ด้วยการพยักหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทดสอบการโทรหาเนี่ยซีอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่สนุกที่สุดก็คือว่าการปฏิเสธการรับสายส่ายหน้าเนี่ยต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนว่าปกติฉันเป็นคนพยักหน้าประมาณเท่านี้ ส่ายหน้าประมาณเท่านี้ เออนะแต่ต้องมีหูฟังอยู่ในรูหูนะคะ เพื่อปฏิเสธการรับสายด้วยการส่ายหน้าค่ะทุกคนในการเดินทางหรือว่าช่วงเวลาที่เราอยู่ในลิฟต์ที่แบบโหคนเบียดจะตายอ่ะจะรับยังไงไหวอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะหยุดดัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ AirPods ในรอบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามจะปรับแต่งนะให้เราเนี่ยสามารถใช้งานประสิทธิภาพของตัว AirPods หรือตัวหูฟังของเขาเนี่ยได้อย่างเชื่อมโยงมากยิ่งขึ้นนะคะเราสามารถแจ้งเตือนจาก Slack iCal หรือว่า Reminders อื่นๆ ได้อีกด้วย แต่การตั้งค่าการพยักหน้ารับสายเนี่ย how to ให้นิดหนึ่งนะคะ ให้คุณใส่ AirPods นะคะ ตัวหูตัวนี้เข้าไปในหูของคุณ และทำการเปิด setting ไปที่การตั้งค่า AirPods นะคะเลื่อนลงมาที่ประมาณกลางๆหน้านะคะ คุณจะเห็นการตั้งค่า Head Gesture ให้คุณตั้งค่าตัว Head Gesture และใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ในการลองพยักหน้าแล้วก็ส่ายหน้าให้ระบบรับรู้ว่านี่คือแบบระยะไจโรของคุณนะคะ ที่หูฟังกำลังรับรู้นะ เพราะซีคิดว่ามันเป็นฟีเจอร์เดียวในการเรียกเอาตัวเซ็นเซอร์เดียวกันกับ Spatial Audio นะคะ ที่เราแบบหมุนหัวเนี่ย เอามาใช้ในการสั่งงานเพื่อตอบรับหรือปฏิเสธได้ แต่คอมเมนต์ไปเหมือนกันนะคะกับทางทีม Apple ว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าชาวอินเดียเนี่ยจะทำการส่ายหน้าแบบนี้ในการบอกว่าใช่ นึกออกไหมคำว่าใช่ของอินเดียเขาไม่พยักหน้าเขาจะแบบส่ายแบบนี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เลยเป็น feedback ตอน brief นะคะที่ทีมจะเอาไปปรับดู ซึ่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวตอนอัปเดตระบบมาเต็มที่ไม่ใช่ตัว developer beta นะคะหรือ public beta เนี่ยสามารถตั้งค่าได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้เป็น default นะคะก็คือพยักหน้าแปลว่า yes หรือส่ายหน้าแปลว่า no นะคะอันนี้คือ default ที่เราปรับแต่งไม่ได้ นอกเหนือจากนั้นนะคะตัว AirPods ค่ะ ครั้งนี้ได้มีการ up level ทางด้านความบันเทิงด้วย เขาก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าเรื่องของความหน่วงต่ำนั่นคือสิ่งที่ AirPods ทำได้ดีและเป็นประสบการณ์การบันเทิงที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ดูหนัง เล่นเกม ซึ่งในปีนี้ก็ Apple ดูมุ่งเน้นไปที่การยกระดับประสบการณ์การเล่นเกมโดยเฉพาะผ่าน สาม วิธีสำคัญในการยกระดับ หนึ่ง มอบคุณภาพเสียงสมจริงที่สุด สอง คือการลดเวลาแฝงให้ต่ำที่สุดขณะเล่นเกม และ สาม คือเรารู้ว่าคุณภาพเสียงมีความสำคัญมากในการสตรีมมิ่งกับเพื่อน ดังนั้นก็เลยเอาเสียง Spatial Audio เนี่ยมาสู่การเล่นเกมไปเลยให้จัดเต็มนะคะ เวลาเราใช้ AirPods ขณะเล่นเกมบน iPhone iPad หรือ Mac เกมจะถูกปรับให้เป็นเสียง Spatial Audio โดยอัตโนมัติเลยทีเดียว แอปพลิเคชันที่ซีลองได้เล่นแล้วก็อุดหูไปเล่นดูนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันง่ายๆ แบบติงตองติงตองเลยแบบ Tetris นะคะ อยู่ในโทรศัพท์ของเรา แต่คือแบบเสียงมันมิติดีมากเลยนะคุณดีเยี่ยมมากเลยนะคะ คือ Apple เขาคงพยายามจะทำให้ทุกมิลลิวินาทีมันมีค่าในการเล่นเกมมากขึ้น ซึ่งมีความหน่วงของเสียงที่ไร้สายเนี่ยต่ำที่สุดเลยทีเดียว เอาเป็นว่าก็ประทับใจเพราะว่าตอนใส่หูฟังอ่ะคนที่เป็นคนใช้ธรรมดาทั่วไปอาจจะไม่ได้รู้สึกจนกว่ามันจะหน่วงนึกออกไหมเพราะเราก็เคยซื้อมาหลายอันแล้วรู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมหูฟังอันนี้มัน delay จังอะ <laughs> คือเกมไปถึงนี่แล้วทำไมเสียงมันแบบมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจค่ะว่าความหน่วงเขาเนี่ยสำคัญและเป็นอรรถรสสุดๆในการที่เราใช้ตัวหูฟัง มาต่อกันที่เรื่องของ Apple HomeKit ค่ะทุกคน เราจะเปลี่ยนไปอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับบ้านบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าตั้งแต่ ซี อี เอส นะมา สอง ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นการตื่นตัวของวงการ ไอ โอ ที นะคะ ที่เขาพูดถึงเรื่องของระบบ Matter ซึ่งปรับปรุงนะตอนนี้เข้ามาสู่ Home Application แล้วเรียบร้อยนะคะ สนับสนุนการปรับแสง ปรับ Lighting ที่ลงตัว สนับสนุนกับเครื่องฟอกอากาศ เซ็นเซอร์อากาศภายในบ้านของเรา แล้วกำลังจะเพิ่มหมวดหมู่ใหม่ให้กับแอป Home ด้วย เพราะว่าจะออกมา support หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ ที่เชื่อมต่อกับ Matter ซึ่งเป็นระบบกลางของ ไอ โอ ที หลายๆสำนัก ตอนนี้ข้างกล่องเนี่ยไม่ใช่เขียนแค่ Apple HomeKit อย่างเดียวนะ ข้างกล่องของ ไอ โอ ที หลายๆ ยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Philips Hue นะคะ หรือว่าแบรนด์ตั้งแต่หลอดไฟยันเครื่องใช้ไฟฟ้า Samsung นี่ก็ใช่นะ ก็จะมีข้างๆกล่องที่เขียนว่า Support ในการทำงาน Compatible with Matter ก็แปลว่าอยู่ใน Ecosystem กลางที่ต่างชาติเขาเหมือนกับไปตกลงกันมาแล้วนะคะว่า ไอ โอ ที เนี่ยช่วยมีภาษากลางภาษาเดียวได้ไหม อย่า monopoly ว่าอันนี้ work with Google Home อันนี้ work with Apple HomeKit ให้มาคุยกันในภาษากลางที่ชื่อ Matter นะคะ ซึ่งปีนี้ Apple ก็เปิดตัวมาแบบนำธงมาแล้วว่าฉันเชื่อมต่อกับ Matter ได้ไม่ต้องเป็นห่วง ไอ โอ ที กับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone จะสามารถทำได้ราบรื่นมากขึ้น ก็ดีค่ะ เป็นการยอมรับความจริงว่าในชีวิตจริงเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำแบบว่าแบรนด์ที่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วมีทุกอย่างเลยอะแต่ในบ้านน่ะผู้บริโภคก็อาจจะไม่ได้แบบ bombard ว่าบ้านนี้ต้อง แอล จี หมดเลย บ้านนี้ต้อง Samsung หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเราก็อยากจะเลือกแบบโอเค อันนั้นเสี่ยวมี่นิด อันนี้ แอล จี หน่อย อันนั้น Samsung นิด อันนี้ Apple อีกหน่อย เพื่อให้เราแบบมีความสนุกสนานนะคะ ดังนั้นพอมีระบบกลางแบบนี้อย่าง Matter ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวต่อไปซีคงจะค่อยๆเพิ่มอุปกรณ์ ไอ โอ ที หลายๆตัวแล้วเอามารีวิว Matter บน HomeKit จริงจังสักอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ฟีเจอร์อีกหลาย ๆ อันที่มาใหม่นะคะ แล้วก็ทาง Apple เนี่ยก็แนะนำนะว่าลองไปใช้ดูซินะคะ ก็คือเรื่องของ iOS กับ iPadOS สิบแปด นั่นคือฟีเจอร์ที่เชื่อมต่อกับ HomeKit คือ Guest Access เราจะสามารถควบคุมสิ่งที่แขกที่มาบ้านเราเห็นได้ในแอป Home เช่น ควบคุมกล้องหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่คุณไม่ต้องการให้แขกมาเข้าถึงได้ คุณสามารถกำหนดตารางเวลาให้แขกเข้าถึงอุปกรณ์ในช่วงเวลาที่เรากำหนดก็ได้ อันนี้ฝึกใช้ให้เป็นดีกว่า โดยเฉพาะประโยชน์จากการทำที่พักเป็น Airbnb หรือสถานที่ที่มีคนเข้าออกบ่อยๆ เช่นการปล่อยคอนโดให้เช่า หรือห้องหอนี้มีการแชร์สองคนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองไปใช้ฟีเจอร์ลักษณะนี้ดู นอกจากนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ HomePod สอง ตัวใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเหมาะกับการจัดปาร์ตี้มากบันเทิงมากนะคะทีนี้ เพราะว่าคนที่เพื่อนมาบ้านบ่อยๆนะคะทำอาหารทำกิจกรรมกันสนุกๆ ตอนนี้ลำโพงสามารถแชร์เพลงบน HomePod ช่วยให้แขกเนี่ยสามารถควบคุมเพลงที่กำลังเล่นอยู่ในลำโพงได้ด้วยการเอา iPhone นะคะมาจี่กันแบบนี้ พอแชร์เพลงกันเนี่ยเพื่อนคุณที่มาจี่ด้วยเนี่ยก็จะสามารถ add เพลงนะคะผ่าน คิว อาร์ code นะคะแล้วก็เติมลงไปใน playlist ต่างๆ ในแบบ seamless เลยไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรบนแบบลำโพงทั้งสิ้น แล้วก็ช่วยๆกัน add list เพลงที่แขกมาบ้านถูกอกถูกใจกันไปด้วย เออ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ซีรู้สึกว่า ว้าว amazing มาก ตอนทดลองเนี่ยคือแบบบ้านใครนะ ที่ยังไม่มีตัวลำโพงเห็นฟีเจอร์นี้อาจจะรู้สึกอยากได้ลำโพงมากยิ่งขึ้น หรืออยากได้มากกว่าหนึ่งตัว <laughs> นึกออกไหมพอรู้สึกว่าแบบความบันเทิงมันตึมตึมตึมดีแล้วก็ enjoy กับการทำปาร์ตี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ามันมีแค่เฉพาะกับ Ecosystem ของ Apple นะทุกคน เพราะว่าอย่างระบบที่ซีเคยไปเห็นในพวกแบบ Smart Home ของทาง Samsung เองที่มีการเชื่อมต่อกับ เจ บี แอล อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวคงต้องลองลองหลาย ๆ ระบบให้ทุกๆคนได้เห็นด้วย แต่ว่า appreciate ว่าตัวแบบลำโพงอัจฉริยะเขาอ่ะมันก็มีความ seamless ด้วยระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์มือถือนึกออกไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า Apple กับแบรนด์คู่แข่งอื่นๆเนี่ยเริ่มขยายวงล้อมวงโคจรตัวเองอะไม่ได้อยู่แค่ในโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอเพียงอย่างเดียว พยายามลุกลามไปที่เรื่องของเนี่ยแว่นตาก็มีลำโพงก็มาทีวีก็ไป นาฬิกาก็อยู่กับเรา โอ้โห ครบทุกอย่างจริงๆนะคะ ถ้าอุดแบบรูไหนได้อุดหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่หูยันหัวมาปิดตกปิดตาปิด ครบทุกอย่างแล้ว งงไปหมด จริงๆ Apple ที วี ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานอกจากตัวคอนเทนต์ใหม่ๆ แต่รอบนี้ค่ะ เราสามารถไม่ต้องซื้อเว็บแคมเชื่อมต่อแยกเลยค่ะ เราสามารถใช้ iPhone ของเรานะคะวันดีคืนดีอยากจะ FaceTime จอใหญ่ๆกับทีวีในบ้านค่ะ ต่อกันแล้วเป็นกล้องเว็บแคมไปได้เลย ซึ่งซีชอบฟีเจอร์นี้มากซีรู้สึกว่าไม่ต้องเพิ่มการซื้ออีกหนึ่งตัวก็ดีไปอย่างหนึ่ง แล้วก็คล่องตัวด้วยนะคะ เพราะว่ากล้อง iPhone ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เวลาแบบไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านก็จะเห็นว่าคุณแม่กำลังร้องคาราโอเกะอยู่กับเครื่องคาราโอเกะของเขานะคะ ที่เขาไปซื้อมาแล้วมาต่อกับทีวี มันง่ายกว่านั้นอีกนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Apple Music Sing เป็นฟีเจอร์ร้องคาราโอเกะแบบที่เราไม่ต้องซื้อระบบมาเชื่อมเพื่อร้องอะไรเลย เพียงแค่คุณมี Apple ที วี นี่แหละนะคะ แล้วแม่ของเรานะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกล้องนะคะ โทรศัพท์ iPhone นะตั้งไว้ที่เดิมแทนที่จะ FaceTime นะคะเขาจะสามารถเต้นระบำดื้อดื้อดื้ออะไรนะคะ แล้วก็ตัวเราก็จะกลายเป็น background แบบ art art ที่อยู่ในคาราโอเกะได้เลยทันที อันนี้ไม่ใช่ฟีเจอร์ในการโทรหากัน เพียงแค่เปิดกล้องมาแล้วคุณเป็นภาพ background ของคาราโอเกะเต้นไปเต้นมาเพลินมากๆเลยทุกคน พร้อมซ้อนทับกับเนื้อเพลงที่กำลังไหลไหลขึ้นมานะคะใน Apple Music นะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะก็แนะนำให้ไปซื้อไมโครโฟนเออ ต่อไป Apple จะทำไมโครโฟนไหม อีกนิดนึงจะทำไมโครโฟนอยู่แล้วนะคะ ต้องยอมรับว่าครบวงจรจริงๆนะความบันเทิงก็มานะคะ ก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบคุ้นเคยกับ Netflix ไม่ค่อยไปเล่นกับแบบคอนเทนต์ของตัว Apple ที วี Plus สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นี่ก็นอกสำนักนิดนึง ตอนแรกซีนึกว่าเขาจะแบบเปิดตัวแล้วมีการอัปเดตเกี่ยวกับเนื้อหาคอนเทนต์นะ พอมาเรื่องนี้ก็ว้าวอยู่นะคะ เอาละตอบคำถามแล้วกันนะคะว่าจริงๆฉันก็สงสัยว่าแล้ว AirPods เนี่ยฟีเจอร์ทั้งหมดที่พูดมารองรับ AirPods รุ่นไหนบ้าง ตอบว่าฟีเจอร์ Siri Interaction ต้องการชิป เอช ทู ซึ่งจะใช้ได้กับ AirPods Pro แล้วก็ฟีเจอร์ Voice Isolation ก็ต้องการชิป เอช ทู เช่นกัน ซึ่งก็จะใช้ได้กับ AirPods Pro เช่นกันนะคะ ส่วน Spatial Audio ก็รองรับ AirPods รุ่นที่ สอง และ สาม รวมไปถึง AirPods Pro และก็ AirPods Max ค่ะ ส่วนฟีเจอร์ Spatial Audio สำหรับการเล่นเกม รองรับการตั้งค่าที่มีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ Siri Interaction รองรับภาษาไทย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ดีสำหรับผู้ใช้ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน ตอบกลับข้อความแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ ได้ตราบใดที่เราต้องไปเปิดการตั้งค่าแจ้งเตือนในการตั้งค่าบนโทรศัพท์ของเราไว้ด้วยนะจ๊ะ สุดท้ายนะจ๊ะ เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Apple ที วี กับ iPhone นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันรองรับ iPhone ในรุ่นไหนได้บ้าง เขาบอกว่ารองรับได้ตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครใช้ iPhone สิบห้า แต่ยังไม่ได้ขาย iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ที่คุณเคยมีหรือซื้อมา ยังไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เป็นขยะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอามาเชื่อมต่อกับ Apple ที วี ค้างไว้ แล้วมันก็จะกลายเป็นเว็บแคมให้เราสามารถ FaceTime ได้ร้องคาราโอเกะได้อย่างบันเทิงสุดๆค่ะ และนี่ก็คือ Ecosystem ของการอัปเดตระบบปฏิบัติการของ Apple ในปีนี้ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ส่วนใครที่เคยใช้ฟีเจอร์อะไรที่เป็น Ecosystem Apple ชอบหรือไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยตามความสัตย์จริงที่คุณไปเจอมานะคะซีจะได้รับทราบนะว่า Smart User หรือ User ทุกๆ คนที่กำลังใช้อยู่เนี่ยเจออะไรบ้างเผื่อจะมีโอกาสไปสอบถาม หรือว่า feedback ในการพัฒนากับทาง Apple ต่อไปในอนาคตนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยในการทำคอนเทนต์ถัดๆไปของเรานะคะ บ๊ายบาย ช่วงนี้ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเพจของ C นะคะ ceemeagain เนี่ยนะคะ จะมีช่องทางที่ชัดเจนเลยเป็นเพจทางการที่มี Meta Verify ติ๊กถูกสีฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นเพจที่ปลอมแปลงซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตรวจจับได้มากถึง สองร้อย เพจที่แอบอ้างเป็นเพจเราก็ระวังตัวกันด้วยอย่าไปหลงเชื่อในการซื้อสินค้ากับเพจที่ไม่ใช่เรานะคะ ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันอย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางโซเชียลที่ซีขึ้นให้นี้เป็นช่องทางที่ถูกต้องของเรานะคะ